สวัสดีค่ะพบกับช่อง Boss Bam ค้าขายแบบบ้านๆนะคะ วันนี้แม่หน่อยจะชวนเพื่อนๆทำวุ้นมะพร้าว ขายนักเรียนประถมราคาถ้วยละห้าบาทค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมแม่หน่อยจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ขั้นแรกนะคะให้เพื่อนๆผ่าลูกมะพร้าวออกมานะคะ ให้แยกน้ำแยกเนื้อนะคะสำหรับมะพร้าววันนี้แม่หน่อยใช้มะพร้าวน้ำหอมสี่ลูกนะคะ เพราะว่าวันนี้ลูกมะพร้าวค่อนข้างเล็กนะคะเพื่อนๆ แต่ปกติแม่หน่อยจะใช้ประมาณ สองถึงสาม ลูกนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกใหญ่หรือไม่นะคะสำหรับน้ำมะพร้าวและก็น้ำเปล่านะคะเพื่อนๆแม่หน่อยใช้สูตรแบบนี้ค่ะ ก็คือน้ำมะพร้าวสมมุติว่าวันนี้แม่หน่อยใช้สี่ลูกนะคะ ได้น้ำมะพร้าวมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ ก็จะเติมน้ำเปล่าลงไป สามพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะเพื่อนๆ ก็คือสูตรนี้จะใช้น้ำบวกน้ำมะพร้าวทั้งหมด ห้า ลิตรนะคะเพื่อนๆ ไม่ว่าน้ำมะพร้าวของเราจะได้ปริมาณเท่าไหร่นะคะ ให้เพื่อนๆเติมน้ำเปล่าเข้าไปให้ได้ปริมาณทั้งหมด ห้า ลิตรค่ะ สำหรับน้ำตาลนะคะแม่หน่อยใช้น้ำตาลทรายขาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เกลือปริมาณครึ่งช้อนชานะคะสำหรับการปรุงนะคะเพื่อนๆแม่หน่อยแนะนำให้เพื่อนๆใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในหม้อก่อนนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็ชิมนะคะ น้ำตาลเพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่หมดนะคะ เพราะว่า น้ำตาลบางยี่ห้อก็หวานมากหวานน้อยไม่เท่ากัน แล้วก็ น้ำมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ บางลูกบางสวนก็จะหวานมากหวานน้อยไม่เท่ากันนะคะแม่หน่อยแนะนำให้ใส่ไปก่อนสักห้าร้อยกรัมนะคะ อีกหนึ่งร้อยกรัม ค่อยเอาไว้เติมนะคะ ความหวานตามที่เราชอบนะคะ สำหรับอันนี้จะเป็นผงวุ้นนะคะเพื่อนๆแม่หน่อยใช้ขนาด ยี่สิบห้ากรัมนะคะหนึ่งซองค่ะ สำหรับอันนี้จะเป็นเนื้อมะพร้าวขูดนะคะ เพื่อนๆแม่หน่อยใช้มือแมวขูดนะคะ เนื้อมะพร้าวจะมีทั้งมะพร้าวอ่อนแล้วก็มะพร้าว <laughs> ทึนทึกนะคะ เพื่อนๆแต่แม่หน่อยก็ใส่ไปเลยเพราะว่าเราได้ลงทุนไปแล้วนะคะ จะทิ้งก็เสียดายนะคะ เพื่อนๆก็ใส่ไปเลยไม่เป็นไรนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้เพื่อนๆใส่ผงวุ้นลงไปใน น้ำแล้วก็น้ำมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ เพื่อนๆ จากนั้นใช้ทัพพีนะคะ คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากัน แล้วก็พักไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้วุ้นอิ่มน้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็พักวุ้นเป็นเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยก็จะใส่เนื้อมะพร้าวลงไปทั้งหมดเลยนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยจะยังไม่ใส่หมดนะคะ เพราะว่าจะต้องชิมรสชาติดูก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะยังไม่ใส่น้ำตาลก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่น้ำตาลลงไปนะคะ เออเราจะใช้เวลาต้มวุ้นนานกว่าปกตินะคะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่นานมากนะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะชิมรสชาติก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าได้รสชาติที่พอใจก็คือใช้ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้ายังไม่พอใจแม่หน่อยก็จะเติมน้ำตาลส่วนที่เหลือลงไปนะคะ โดยค่อยๆทยอยเติมค่ะ เมื่อเพื่อนๆชิมรสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็นำมาตั้งไฟนะคะเพื่อนๆ ให้ใช้ไฟกลางนะคะ หรือว่าค่อนไปทางแรงๆก่อนนะคะแรกๆ จากนั้นก็คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายแล้วก็น้ำเดือดนะคะเพื่อนๆ หรือว่าใครจะใช้ไฟกลางตลอดการต้มก็ได้นะคะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าจะใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆช้อนฟองออกนะคะ พอช้อนฟองออกเสร็จแม่หน่อยก็จะปิดเตาเลยนะคะ เมื่อยกลงจากเตาแล้วนะคะ ก็พักไว้ให้วุ้นของเราพออุ่นๆนะคะ จากนั้นค่อยตักใส่ถ้วยค่ะ ตอนนี้วุ้นของแม่หน่อยก็อุ่นแล้วนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยก็จะเอามาเทใส่ถ้วยสามออนนะคะ แล้วก็ฝาจะเป็นฝาเรียบนะคะ ขนาด เจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรค่ะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆตักใส่ถ้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แม่หน่อยจะใส่ไม่เต็มนะคะเพื่อนๆ ใส่ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆก็กะเอาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะตักจนเสร็จนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ตอนนี้แม่หน่อยก็ตักวุ้นมะพร้าวใส่ถ้วยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่หน่อยตักได้ทั้งหมด หกสิบสอง ถ้วยนะคะเพื่อนๆ ปริมาณที่แม่หน่อยใส่ก็จะประมาณนี้นะคะ หลังจากที่ตักเสร็จแล้วนะคะ แม่หน่อยก็จะพักไว้ให้เย็นสนิทนะคะ จากนั้นจึงปิดฝา แล้วก็นำไปแช่ในตู้เย็นรอขายพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะวุ้นมะพร้าวของแม่หน่อยก็แข็งดีแล้วนะคะเพื่อนๆ และก็เย็นสนิทแล้วนะคะ แม่หน่อยก็จะปิดฝานะคะ ใช้ฝาปิดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่หน่อยจะปิดฝาจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูการคำนวณต้นทุนกำไรกันค่ะ ต่อไปจะเป็นการคำนวณต้นทุนกำไรกันนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยคำนวณต้นทุนออกมาแล้วนะคะ จะได้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ หนึ่งสูตรนะคะแม่หน่อยทำได้หกสิบสองถ้วยนะคะ ถ้าขายถ้วยละห้าบาทก็จะได้ยอดขายสามร้อยสิบบาท หักต้นทุนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท เหลือกำไรหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะ ถ้าขายส่งถ้วยละสี่บาทนะคะ จะมีกำไรอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบแปดบาทค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆขายสามถ้วยยี่สิบบาทนะคะ ก็จะมีกำไรอยู่ที่ประมาณสองร้อยสามสิบบาทค่ะ แม่หน่อยเอาไปขายที่โรงเรียนถ้วยละห้าบาทนะคะเพื่อนๆ ต้นทุนต่อถ้วยก็จะอยู่ที่สองบาทเจ็ดสิบสี่สตางค์ กำไรต่อถ้วยก็จะอยู่ที่สองบาทยี่สิบหกสตางค์ค่ะ ทั้งนี้ให้เพื่อนๆคำนวณต้นทุนอีกทีนะคะ เพราะว่าต้นทุนมะพร้าวแต่ละที่ไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆ แม่หน่อยโชคดีหน่อยที่ซื้อมะพร้าวในราคาถูกนะคะ ซื้อในราคาสิบลูกละสิบบาทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หน่อยในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ